ครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับ
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่2ของรายการแล้วนะคะ
ครับผมมาคุยกันต่อวันแม่นะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
วันแม่จริงๆแล้วเนี่ยเราก็อยากไปเฮฮาสนุกบ้าง
ค่ะ
อยากจะเฮฮาสนุกสนานบ้างแต่ก็อย่าสนุกให้มันเลยจนถึงจนลืมคิดถึงแม่
ค่ะ เพราะเห็นว่าเป็นวันหยุด
ครับ
บางทีบางคนเนี่ยอาจจะแบบว่าสนุกสนานลืมคิดถึงแม่
พาแม่ไปเที่ยวที่ไหนบ้าง
ค่ะ เราอย่าลืมนะคะว่าวันนี้วันแม่นะคะ
ครับ
วันที่ 12 สิงหาเป็นวันแม่แห่งชาติของไทยเลยนะคะ
ครับ
เป็นวันแม่ของไทยเลย และทีนี้คุณแฮกคะ ถ้านึกถึงคุณแม่
จ๋า
สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราต้องนึกถึงสุขภาพของคุณแม่ด้วย เพราะว่าทุกวันเนี่ยท่านก็แก่เฒ่าลงทุกวันแล้วนะคะ
ใช่ ถ้ารักแม่ รักแม่คิดถึงแม่ขอให้ดูแลแม่ดูแลสุขภาพของแม่
อืม
ด้วยความปรารถนาดีจากยูฟู้ดนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็เอายูฟู้ดไปให้แม่ก็ได้
ใช่ค่ะ
ถูกต้องไหมบางคนก็เอาดอกไม้มาเรียกไปให้แม่
อืม
นะฮะเอาฝากไว้ด้วยนะฮะ
ค่ะ
รักษาสุขภาพคุณแม่ไว้ตอนที่คุณแม่ ยังมีชีวิตอยู่เนี่ย
ใช่
ถ้าคุณแม่เจ็บป่วยออดๆแอดแอด คนเฒ่าคนแก่นะบางคนมีคุณแม่แก่แล้วมีอายุแล้วบางคนก็คุณแม่ยังสาว
ค่ะ อืมค่ะ
ใช่ไหม
จะเป็นยังไงก็แล้วแต่ค่ะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพของคุณแม่ฝากยูฟู้ดไว้ด้วยนะคะบางทีไปหาคุณแม่เนี่ยไม่รู้จะเอาอะไรไปให้
<laughs> ครับ อ่า
ดอกมะลิสักดอกหนึ่งคุณแม่ชื่นใจจริงค่ะ แต่ตัวเราเป็นลูกไงคะ เราก็นึกถึงสุขภาพของคุณแม่นำยูฟู้ดไปให้คุณแม่ด้วยก็ได้นะ เพราะว่ายูฟู้ดเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำจากผลไม้ล้วนๆนะคะ
ครับ
เป็นน้ำผลไม้รับรองค่ะว่าคุณแม่ทานแล้วชื่นใจแน่นอนนะคะ
ชื่นใจไม่พอ
ค่ะ
สุขภาพแม่ก็จะดีถ้าสุขภาพคุณแม่ดีคุณแม่ก็จะได้อยู่กับลูกหลานนานนาน
ใช่ ใช่ค่ะ ดิฉันก็นำไปให้คุณแม่2กล่องเหมือนกันคุณแฮก
ไปแล้วเหรอ
ไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่งไปเรียบร้อย ส่งไปรษณีย์ไปด้วย
มีกล่องเปล่าไหมเหลือไหม
คะ
พี่จะไปให้แม่พี่เหมือนกัน <laughs>
<laughs>
ไปไม่ถึง
โอ้โห
<laughs> ส่งไม่ถึงนะฮะอ้าวก็เรื่องคุณแม่นี่ก็เราก็ยังรักคุณแม่ไม่ใช่ว่า
ค่ะ
วันที่12สิงหาวันเดียวนะครับ
ค่ะ
รักคุณแม่ให้นานๆรักทุกวัน
รักทุกวันนะคะ
รักไม่ลืม
ใช่ค่ะ
หายใจขึ้นหายใจเข้าหายใจออกนอนตื่นขึ้นมาก็ให้คิดถึงแม่
อืม
เพราะคุณแม่นี่สุดยอด ถ้าไม่มีคุณแม่เราจะเกิดได้ไหมล่ะ
ค่ะ
ถูกต้องไหม
ค่ะ โอ้โห นึกถึงแค่นี้จริงๆแล้วคุณแม่นะคะ มีพระคุณหลายอย่างมากๆสำหรับเราชีวิตนี้เกิดมานะคะ ก็คือมีคนที่รักเรามากที่สุดนั่นก็คือคุณแม่
ใช่แล้วครับ
ค่ะ คุณแม่นี่เป็นคนที่รักเราที่สุด จริงๆแล้วตัวเราเองก็มีลูกกันเหมือนกันนะคะ เราก็เคยสอนลูกเหมือนกันว่าถ้าจะคิดถึงคุณแม่เนี่ย ก็คือคนที่รักเรามากที่สุดถ้าเกิดท่านจากไปจะมีใครมารักเราเท่ากับคุณแม่อีก
อยากทานอะไรแม่อยากทานอะไรวันนี้พาคุณแม่ไป
ค่ะ
นะ
อืมค่ะ
อีกหน่อยจะเหมือนพี่แฮกเนี่ย
ใช่ค่ะ แต่หลายคนค่ะเขาสงสัยว่าเอ๊ะทำไมวันแม่นี่เกิดขึ้นมาได้ยังไงบ้างนะคะ ก็เราไปพูดถึงประวัติของวันแม่กันสักนิดหนึ่งค่ะ
ว่าวันแม่เนี่ยวันที่12สิงหาเกิดขึ้นจากปีไหนพศไหน
ใช่ค่ะแต่จริงๆแล้วไม่ได้เกิดขึ้นวันแม่แห่งชาตินะคะ ไม่ได้เกิดขึ้นที่ประเทศไทยนะคะ เริ่มแรกจากที่ประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเองนะคะ ก็คือเป็นวันแม่แห่งชาติที่เขาจัดขึ้นที่นั่นนะคะ ให้ถือว่าเป็นวันอาทิตย์ตอนแรกค่ะ ให้ถือว่าเป็นวันอาทิตย์ที่2ของเดือนพฤษภาคมนะคะ เป็นวันแม่แห่งชาติ
จ้ะ
ค่ะ ดอกไม้สำหรับวันแม่ของชาวอเมริกันคืออะไรรู้ป่ะคะ
ดอก
ค่ะ
ดอกอะไรดอก
เป็นดอกคาร์เนชั่น
อ๋อดอกคาร์เนชั่นก็คือดอกสีขาวเหมือนกัน
ค่ะ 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 ก็คือจะแบ่งออกเป็น2แบบ คือคุณแม่ที่ยังมีชีวิต อันนี้เขานึกถึงคุณแม่ไม่ว่าจะจากไปแล้วหรือว่ายังอยู่นะคะ คือเขาบอกว่าคุณแม่ที่ยังมีชีวิตอยู่ ก็ประดับตกแต่งบ้านนะคะ เป็นดอกคาร์เนชั่นสีชมพู อันนี้หมายถึงคุณแม่ยังอยู่
เอาไอ้ดอกไอ้คาร์เนชั่นนี่สีชมพูเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อพี่ก็คิดว่าสีขาวเป็นดอกมะลิ
อ๋อ สีขาวเขาก็ใช้ค่ะดอกคาร์เนชั่นแต่สำหรับคุณแม่ที่จากไปแล้ว
อืม อ๋อแต่ไม่เหมือนกับบ้านเรา บ้านเราต้องเป็นมะลิสีขาวบริสุทธิ์คือตอนคุณแม่ยังอยู่เอาดอกไม้มะลิไอเดียดอกมะลิหอมๆเนี่ยสีขาวไปให้แม่
ค่ะ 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 แต่บ้านเราเนี่ยใช้ดอกมะลิค่ะ
อืม
ค่ะ แต่วันที่เขาบอกว่าบ้านเราจริงๆวันแม่จัดขึ้นครั้งแรกเมื่อวันที่ 10 มีนาคมที่สวนอัมพรนะคะ โดยกระทรวงสาธารณสุขค่ะ ทีนี้ก็หลังจากนั้นค่ะก็เปลี่ยนแปลงมาเรื่อยๆค่ะ
อืม
รัฐบาลก็ไปรับรองอีกครั้งหนึ่งก็วันที่ 15 เมษายนนะคะ แต่ทีนี้ก็ต้องหยุดลงไปอีก เนื่องจากว่าทางวัฒนธรรมถูกยุบลงไปนะคะในตอนนั้นค่ะ
ตอนนั้นยังไม่มีวัฒนธรรมเป็นที่ชัดเจนกระทรวงวัฒนธรรมยังไม่มี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ และทีนี้มาเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งเมื่อปีพศ 2519 นะคะ อันนี้เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็เป็นวันแม่ที่แน่นอน โดยถือเอาวันเสด็จพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะคะ ซึ่งสมภพเมื่อวันที่ 12 สิงหาคมค่ะ เป็นวันแม่แห่งชาติของไทยมาจนถึงปัจจุบันนี้
ครับซึ่งวันที่12สิงหาคมนะฮะของทุกปีก็
ค่ะ
เป็นวันแม่ก็
ค่ะ ใช่ค่ะ
ลูกๆก็รำลึกถึงแม่แต่ทีนี้น้องต้อมรู้ไหมว่าลูกเนี่ย
ใช่ค่ะ
จะรู้ไหมว่า ค่าน้ำนมของแม่เนี่ย มีค่าขนาดไหน แล้วลูกทุกวันเนี้ยผมกล้าพูดเลยนะครับว่า
อืม
บางคนเนี่ยยังไม่นึกลึกล้ำลึกถึงคุณแม่เลย
ค่ะ
เกเรก็มีเอาพูดกันอย่างนี้เลยฮะแต่ส่วนน้อย
ค่ะ
เอาพูดว่าส่วนน้อยนะส่วนมากเด็กไทยของเราจะเป็นเด็กดีมีจริยธรรม
อืม
มีคุณธรรม มีวัฒนธรรมประจำใจ
ค่ะ
ซึ่งคนไทยเราก็มีวัฒนธรรมแบบนี้อยู่แล้ว บ้านเราตอนนี้ก็ด้วยความรักความสามัคคีด้วยความปรองดอง
ใช่
แต่มันมีเด็กบางกลุ่มแค่นั้นเอง
ทำไมคะ
ดื้อสอนยากมึนทึน <laughs> รู้จักไหมครับว่ามึนทึนอ่ะ <laughs> ขับรถแว้นแป๊วแว้นแว้นแว้น
คือเด็กแบบนี้เยอะค่ะคุณแฮก
กวนชาวบ้านกวนชาวเมืองก็มี
เออ เยอะค่ะ
เขาเรียกลูกอะไรนะ
คะ
ลูกอะไรแบบเนี้ย
ลูกทรพีหรือเปล่าอ้าว
<laughs> ลูกทรพี
คำว่าทรพีนี่ก็มีความหมายนะคะ
อ่า
มีเป็นเรื่องของ สมัยก่อนแล้วนะคะที่เขาคุยกันน่าจะเป็นวรรณคดีนะคะที่เขาคุยกันมาตั้งแต่เมื่อก่อนว่าเอ๊ะทำไมลูกทรพีเกิดจากอะไร
อ่า ลูกทรพีเกิดจากเมื่อก่อนนี้เป็นหนังสืออยู่ป.4
ค่ะ
ใช่ไหมผู้ชมทางบ้านหลายท่านคงจะได้เรียนอยู่นะ
ค่ะ
ก็ทรพีเนี่ยก็คือ มันมี กระบือ
วรรณคดีไทยนะคะสมัยก่อนค่ะ
ควายเนี่ยนะฮะ <laughs> มันมีควายพ่อลูกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ลูกโตขึ้นมาตอนเล็กๆก็เลี้ยง พ่อแม่ก็เลี้ยงลูก
พ่อ พ่อคือเป็นโค
อ่า
ใช่ไหมคะ และทีนี้ก็ ออกลูกมาเมื่อไหร่เนี่ยคือมีลูกมาเนี่ยเขาเจ้าชู้ไง
อืม
มีลูกมาปุ๊บก็คือให้ฆ่าลูกฆ่าลูก
อืม
ทีนี้ก็ไอตัวเนี้ยที่ชื่อทรพีเนี่ย เป็นลูกที่เกิดเป็นผู้ชายใช่ไหมคะ
ตัวผู้
เออเป็นตัวผู้ เป็นผู้ชายเป็นตัวผู้
<laughs> เออ
ค่ะเขาก็เลยบอกว่า แม่สงสารลูกก็เลยเอาลูกไปซ่อนไว้อันนี้ก็เป็นเรื่องราวพอลูกเนี่ยโตขึ้นมาก็นึกถึงพ่อว่าทำไมพ่อต้องฆ่าพี่น้องตัวเองด้วย
ต้องฆ่า อืม
ค่ะก็วัดรอยเท้าพ่อไปเรื่อยๆจนโตขึ้นมาทรพี
คือ
ก็กลับไปฆ่าพ่อตัวเอง
รอยเท้าเท่ากัน
ค่ะ
รอย
สู้พ่อได้แล้วไง
เท้าฆ่ากัน เท่ากันก็เลยฆ่าพ่อ
ใช่
นี่คือลูกทรพีแต่สมัยนี้เป็นยังไงวะ
ใช่ก็เลยเป็นตำนานมาอย่างนี้
ลูกทรพีเป็นไงวะ
ทำไมคะ
แอบดูพ่อกับแม่อยู่บ้านเปล่า
แอบดูอะไรอะ
แอบดูสิว่าอยู่บ้านหรือเปล่า
แล้วยังไงคะ
จะได้หนีออกจากบ้านไง
อ๋อ <laughs> ตอนที่พ่อแม่เผลอค่ะก็ดอกมะลินี่ก็เป็นดอกไม้ที่สำคัญมากๆเลยในวันแม่ถือว่าเป็นทำไมเขาต้องใช้ดอกมะลิคุณแฮก
จ้ะ ฮะ
รู้เปล่าคะก็เขาก็ถือว่า
บ้านเรามีเยอะมั้งสมัยก่อน
ดอกมะลิเป็นดอกสีขาวคุณแฮก
อืม
เป็นดอกสีขาวบริสุทธิ์และมีกลิ่นหอมและดอกมะลินี่มีสรรพคุณนะคะในเรื่องของการบำรุงหัวใจอันนี้นะคะเป็นสมุนไพรอย่างหนึ่งจริงค่ะ
จริงเหรอ เดี๋ยวไปแอบถามหมอนัดดูจริงหรือเปล่า
<laughs> ค่ะแล้วก็ดอกมะลินี่นะคะมันจะออกดอกตลอดปี
อืม
เขาก็เลยถือเอาดอกมะลิเนี่ยเป็นดอกไม้ประจำวันแม่แห่งชาติของไทย
ครับผมนะฮะเอาอันนี้คุณต้อมก็เล่าให้ฟังแล้วนะครับว่า
ค่ะ ค่ะ
วันแม่เกิด มาจากตรงไหนพศอะไรนะครับผมเอาไปดูคลิปพร้อมๆกันฮะ
ค่ะ
ว่า เด็ก ลูกกตัญญูกับลูกอกตัญญูเป็นแบบไหนคุณแม่รักลูกขนาดลูกกตัญญูลูกอกตัญญูคุณแม่ก็ยังรักนี่คือแม่จริงๆนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ไปดูนิทานก้อมค่ะเป็นนิทานก้อมแล้วเขาเรียกเพราะเป็นนิทานพื้นบ้านของทางอีสานค่ะ
ครับ
ค่ะไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
นอนเด้อลาลับตาเมสิกมเจ้า บ่นอนบ่ให้กินกล้วย
ข้อยสิกลับบ้านแล้วเด้อแม่ยายซุมเอ้ย
ทองคำเอ้ย เฒ่าๆแก่ๆจังเฮานี่ สิเฮ็ดไร่เฮ็ดนาได้จักพรรษาน้อ
ก็คือมาเว่าจังสันล่ะแม่ยายซุม
มันบ่มีเฮียมีแห้งคือตอนสาวๆเด้อ
ตอนสาวๆ <laughs> ตอนที่เฮาไปเต้นเนียงเต้นกาสะพายสะโพกโยกใหญ่อยู่ตั้งแต่เต้นหน้านั่น <laughs> แต่เดี๋ยวนี้เราก็ยังไหวอยู่เด้อ โอ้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 ขอ
โอ้ยบอกไปบอกแม่ก็คิดฮอดบักซีดมัน
ใจ บักซีด นั่นนี่บักซีดใดละน้องซุ่มเอ๋ยผู้บ่าวเจ้าเตีย
สิบ้าติ กะลูกชายข่อยนั่นตัว
เจ้าก็มีลูกชายนำเขาอยู่ดีเอาแล้วมันไปอยู่ไสล่ะฮะเนี่ย
มันไปเรียนหนังสืออยู่กรุงเทพตะโดนแล้วป่านนี้มันมีลูกมีเมียเราละ
เสือเนาะ
โอ้ยหลงหลงลืมลืมจังเจ้านี่ข่อยสิฝากผีฝากไข่เจ้าได้บ่น้อ
สิฝากอีหยังล่ะน้องตุ้มเหยฝากเงินเที่ยว
ข่อยมีหน้าอยู่แปลงหน่อยซ้ำนี้ ฝากให้มันเฮ็ดหน้าต่อจากข่อยเด้อ ข้อสำคัญ ข่อยบ่เคยได้บอกอีหยังมันจักเถี่ยเลย
เจ้าสิบอกอีหยัง
ก่อนข่อยสิตาย ฝากบอกมันนำเด้อ ข่อยฮักมันหลาย
นอนเด้อลาลับตาเมสิโกม เจ้า บ่นอนบ่ให้กินกล้วย แม่ไปหวยหาสอนปลาซิว เก็บปลาซิวมาใส่แกงเห็ดไป ใส่เบ็ดแล้วปลา
ครับท่านผู้ชมครับ หลังจากที่ดูคลิปไปเมื่อกี้นี่เป็นไงบ้างนะฮะ
ค่ะ
คือแม่กับลูกด้วยความรักแม่ด้วยความรักลูกใช่ไหม
ค่ะ
ฮะ ฟังออกไหมเมื่อกี้
ค่ะฟังก็ยังงงๆอยู่คุณพูดแล้วคุณไม่งงเหรอคะ
ฮะ ผมงงแต่บังเอิญเนี่ยตอนที่อยู่เมืองนอกแล้วก็ เคยดูใน YouTube บ่อย
อ๋อ
<laughs>
<laughs> ค่ะก็เมื่อสักครู่
เอ เฮเอเฮเอเฮเอเคยได้ยินป่ะ
ค่ะเพลงนี้เคยได้ยินค่ะ เคยได้ยินเป็นเพลงกล่อมลูกของชาวอีสานเพราะมากๆเลยนะคะ
ฟังแล้วเหมือน มันขนลุกขนลุกอ่ะ
ใช่ใช่
ไม่ต้องคนอีสานหรอกคนใต้คนเหนือคนภาคกลางก็ฟังออก ฟังไม่ออกแต่ก็สำเนียงก็ฟังออก
ค่ะเป็นเพลงฟังแล้วก็รู้เลยว่าเป็นเพลงกล่อมลูกนะคะแต่ว่าทีนี้ดูแล้วเนี่ยเห็นแล้วสงสารคุณยายเนาะ คือถูกทอดทิ้งเหมือนกับว่าคุณยายถูกทอดทิ้งให้อยู่บ้านซึ่งมีเพื่อนบ้านมาอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ต้องสมัยก่อนเอาสมัยนี้แหละ
ค่ะ
อายุ60 70 ปี80 ปีตอนนี้มีเยอะทางภาคอีสานเนี่ย โดนทอดทิ้ง
ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วไม่พอลูกมาทำงานกรุงเทพทิ้งลูกให้พ่อแม่อยู่ทางบ้าน
อืม ใช่ คลิปเมื่อสักครู่นี้ต้องขอขอบคุณ YouTube ด้วยนะคะเพราะว่าดูคลิปแล้วเนี่ย
ครับ
หลายคนคุณผู้ชมทางบ้านนะคะที่คิดว่ายังไม่ได้ไปหาคุณแม่ก็คงอยากจะกลับไปหาคุณแม่แล้วแหละเหมือนกับคุณยายเมื่อกี้อะถูกทอดทิ้งอยู่ที่บ้านแต่ความรู้สึกของแม่ความรักแม่ก็ยังอุตส่าห์แบบว่ามีที่ดินอยู่แปลงหนึ่งเล็กๆจะต้องมอบให้ลูก คือตรงนี้ อะไรอ่ะคุณแม่เนี่ยมีแต่ให้จริงๆนี่คือความรู้สึกของแม่
จะมอบให้ลูกแต่ลูกไม่ไปเอาแต่ตอนนี้แย่งกันไปนะ
ค่ะ
เพราะที่นามันราคาแพงขึ้นแพงขึ้น
อืม
<laughs> นึกถึงแม่แล้ว
<laughs> ค่ะอย่าให้ถึงวันที่แม่ต้องจากเราไปแล้วเราไปคิดถึงเลยค่ะวันนี้ถ้ามีแม่ยังอยู่นะคะก็ไปกราบแม่กันนะคะวันนี้ค่ะ
ครับ ซื้อของไปฝากแม่
และ ใช่
ยายอยู่บ้านมาตั้งนานแล้วลูกก็ไม่เคยมาเยี่ยมเลยเท่า แกมาแล้วใน30 ปีได้อยู่คนเดียวเดี๋ยวตาก็ไม่อยู่ตาไม่อยู่แล้วอยู่คนเดียว
นี่เสียงคุณยายเหรอคะ
ยายลูกเอ้ย <laughs> แกฟันก็ไม่มี
ทีนี้คุณยายอ่ะมีลูกตอนแก่ลูกยังเล็กอยู่เลยยังเป็นเด็กอยู่เลยทำไงอะคะ
<laughs> ลูกยังเล็กๆเด็กๆยายทุกวันนี้เลี้ยงลูกเล็กๆเด็กๆเพราะอะไรวะ
ค่ะ
ก็มาทำงานไง
เลี้ยงหลานอะเสียงหลานจะพูดยังไงถ้าเกิดหลานอยู่คุณยายถูกคุณแม่ทอดทิ้งเอาลูกมาทิ้งไว้ให้คุณยายเลี้ยง
ยายครับขอตังค์กินนมหน่อยครับพ่อกับแม่ไม่อยู่ไม่เคยมาหาหนูเลยอ่ะ
โอ้โหหลานนี่งอแงจังเลยนะคะอุตส่าห์พ่อแม่ทิ้งไว้ <laughs> ค่ะ
คนอะไรจะปรับเสียงทันเดี๋ยวให้พูดยายแล้วให้พูดเด็กใคร
อ้าว เดี๋ยว
บ้าคนนี้ไหนจะพูดได้
คุณแฮกนี่มีความสามารถ